ค่ะในนามของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสมุทรสาครนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ประกันตนคุณวชิราเนาะเนื่องในโอกาสที่เขาได้คลอดบุตรนะคะแล้วก็ต้องการที่จะให้กำลังใจให้เขามีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งทั้งแม่และลูกนะคะแล้วก็สร้างการรับรู้ในส่วนของประกันสังคมนะคะวันนี้เราก็ได้มาแนะนำในเรื่องของสิทธิประโยชน์สิทธิที่เขาจะได้รับ นะคะอยากให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะว่าประกันสังคมเรานอกจากจะดูแลให้บริการในสำนักงานแล้วนะคะเรามีการให้บริการเชิงรุกโดยออกมาคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ประกันตนอย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นการทำให้เขาเข้าถึงสิทธิประโยชน์และได้ใช้สิทธิประโยชน์ของประกันสังคมขอให้ทุกท่านมั่นใจแล้วก็ เชื่อมั่นในสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอจิตตินะคะ เป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเจษฎาสองสมุทรสาครนะคะ คุณแม่ค่ะมีสิทธิประกันสังคมนะคะ ก็คือทำให้เด็กแล้วก็ครอบครัวเนี่ยได้รับความคุ้มครองในส่วนของตรงนี้ไปค่ะ
อ่าวชิราโตปัจจุบันค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ว่าได้ใช้สิทธิ์ ส่งประกันสังคมไปอะไรเงี้ยค่ะ เพิ่งมานอนโรงพยาบาลที่นี่ก็ดีมาก เขาก็ประสานงานกับประกันสังคมให้ก็ได้ใช้สิทธิ์เดี๋ยวนั้นเลย แล้วทางประกันสังคมก็ ยินดีที่จะช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีพนักงานคอยตอบรับที่ดี อยากจะบอกว่าถ้าว่ามีโอกาส ให้ใช้สิทธิประกันสังคม ก็ดีไม่ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ เขามีการช่วยเหลือดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
วันนี้เราเห็นรอยยิ้มของคุณแม่ของคุณพ่อนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด ทำให้เกิดรอยยิ้มได้นะครับสังคมถ้าเกิดเราช่วยกันอย่างนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้ ประเทศไทยน่าอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมีการช่วยเหลือกันนะครับก็ขอขอบคุณสำนักงานประกันสังคมที่เป็นคนที่ให้ข้อมูลแล้วก็มาช่วยเหลือคนไข้รายนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับ
สำนักงานประกันสังคมเราจะดูแลผู้ประกันตนทุกท่านอย่างเท่าเทียมทั่วถึงและให้บริการอย่างเป็นมิตรนะคะรวมทั้งจะพัฒนาสิทธิประโยชน์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นโดยเราจะรับฟังความเห็นความต้องการของผู้ประกันตนเพื่อนำมาพัฒนาค่ะ และจะเสริมสร้างสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนต่อไปค่ะและถ้าหากท่านมีข้อเสนอแนะหรือว่าต้องการติดต่อสำนักงานประกันสังคมนะคะสามารถเข้าถึงได้ทางเว็บไซต์สำนักงานค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมทั้งโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก สำนักงานประกันสังคมยินดีให้บริการค่ะ